สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนรามอินทรานะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าพร้อมพัฒน์ไพร์มรามอินทราค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ พอเข้ามาในโครงการค่ะ ท่านก็จะพบกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ ซึ่งมีทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ และก็สวนสาธารณะ ที่ให้ลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกาย และเป็นพื้นที่ในการพักผ่อนค่ะ รอบๆโครงการนี้รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้ง Tesco Lotus แฟชั่นไอแลนด์ ค่ะ อยู่ใกล้กับทั้งโรงพยาบาล และก็สถานศึกษาหลายแห่งค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ มิวอยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านแล้ว ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ สี่เก้าเก้าทับเจ็ดแปด ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบจุดเจ็ดแปด ตารางวา เป็นบ้านแฝดสองชั้น มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ และบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านหลังมุมอีกด้วยนะคะ ทำให้มีพื้นที่บริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านที่สามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเราจะพบกับห้องโถงกว้างๆนะคะ ซึ่งในโซนแรกสามารถใช้เป็นห้องรับแขกได้สบายๆเลยค่ะ และที่ห้องนั่งเล่นนี้นะคะ จะมีทั้งประตูกระจกบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน และมีหน้าต่างบานสไลด์ด้านข้างของตัวบ้านค่ะ ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ แล้วก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ท่านสามารถใช้ตู้โชว์ ตู้เก็บของเพื่อแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนได้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการนั่งรับประทานอาหารได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่ของห้องครัวค่ะ ซึ่งส่วนแรกที่อยู่ด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่สำหรับการเตรียมอาหารนะคะ มีเคาน์เตอร์สำหรับวางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและก็เครื่องครัวต่างๆค่ะ และจากห้องครัวในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเดินเชื่อมต่อออกมาพื้นที่ต่อเติมบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งมีการปูกระเบื้องแล้วก็มุงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นของอาหารจะได้ไม่รบกวนภายในบ้าน และก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ค่ะที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ และห้องน้ำก็กว้างมากๆเลยนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะที่ชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ท่านสามารถจัดมุมหนึ่งให้เป็นมุมที่นอนนะคะ วางที่นอนขนาด หก ฟุตได้สบายๆเลยค่ะห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ ห้องที่มีพื้นที่ที่มากกว่าสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ ส่วนอีกห้องนึงสามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตครึ่งได้ค่ะ ที่ชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพร้อมพัฒน์ไพร์ม เริ่มต้นที่หน้าซาฟารีเวิลด์ ขับตรงไปบนถนนปัญญาอินทรา หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยหทัยราษฎร์ สามสิบเก้า ขับต่อไปอีก แปดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage ของ J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เวลาของมิ้วหมดลงแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้ามิ้วจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ